ส่องเลขใบ cert จี ไอ เอ นะคะ เลขใบ cert นะคะ หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สามเก้าสาม ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเลขใบ cert จี ไอ เอ นะคะ นี่ค่ะ เลขนี้นะคะ ตรงกับที่ส่องให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบรับประกันร้านนะคะ ใบนี้นะคะ ส่วนใบ cert จี ไอ เอ ใบนี้ห้ามทำหายนะ ห้ามทำขาดนะคะ จะอยู่ในนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวนนะคะ อืม นี่นะคะ แม็กใหญ่
เอา
นะ ถือไว้ก่อน
อีกอีกอันหนึงอยู่ฝั่งนี้มีไหม
ใช้แม็กเล็กก็ได้ เจอละ ใส่ยังไงวะพี่ดาว อืม มันคืออันนี้ใช่ปะหรือมันใหญ่เกินไปวะอ๋อได้ละ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็หลุด <laughs> มองเยอะก็หลุดไปก่อนเลย
เฮ้ย
ต้องใส่ปลาย
ไม่เหมือนมันใหญ่เกินไปอ่ะ
ๆเอาเอาไม่เอาเอาเล็กไปก่อน
เอาเล็กเอาเล็ก นี่นะคะ